แต่มันมีกุญแจมือของผมเนี่ยติดไปกับคนไทยที่ว่าผิดคดีค้ามนุษย์เนี่ยคือกุญแจมือของผมเนี่ยลืมไว้ก็กลับมาถึงฐานแล้วผมนึกขึ้นได้ผมก็เลยออกไปแล้วผมก็โทรบอกเพื่อนที่สภ.ว่าเฮ้ยเดี๋ยวฝากเก็บกุญแจมือไว้ให้ด้วยนะมันก็บอกว่าเอ้ยโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ให้อ่าพออีกสองวันไปที่สภ.เพื่อจะไปเอากุญแจมือหลังจากผมเข้าไปเพื่อนก็บอกว่าโน่นอ่ะอยู่ข้างบนพอดีแขวนไว้ตรงหน้าหน้าห้องขังพอขึ้นไปก็แบบพม่าที่โดนจับมาที่ที่จับมาทั้งหมดยี่สิบสามคนน่ะนึกภาพออกไหมว่าสภ.ที่มันเล็กๆสภ.ที่อยู่ในตำบลเนี่ยมันจะมีห้องขังที่แคบมากแล้วแบ่งเป็นสองห้องขังก็คือมีห้องขังชายห้องขังหญิง แล้วก็จะเป็นอ่าอ่าเขาจะมีราวข้างหน้ามีระเบียงระเบียงเล็กๆเราก็เดินขึ้นไป แล้วเราก็ไปเอากุญแจมือขึ้นมา ไอ้ผู้ชายคนที่บอกว่าพูดไม่ได้ครับ